สวัสดีซุม เอฟ ซี เอฟ แต่ทั้งคนแหล่คนขาวคนอ้วนคนจอย คนจนคนรวย <laughs> หลังจากที่อีฉันได้สแต็กแดกฮายัดเข่าลงกระเพาะเรียบร้อยแล้ว อีฉันก็สิมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนะคะ นั่นก็คือมาหาเก็บไข่เป็ด <laughs> โอ๊ยขออนุญาตขามหัวแป๊บนะคะก็เลยสิพากูปีนเผาลงหนีหีกูสีกสิบางเลยนี่ <laughs> นี่ค่ะสิพามาเบิ่งบรรยากาศค่ะ เอฟ ซี เอฟ แต่ทั้งหลายขี้เอเตอร์ขี้เอแต่มื้อนี้นะคะ มีเวียกมีการมีงาน เตรียมกระคุหน่อยใบหนึ่งแล้วก็ใส่ฟางลงไปสิไปเก็บไข่ปอกไข่เป็ด ตอนนี้ก็ได้ปล่อยเป็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้หัวอาหารเรียบร้อยแล้วบ่ได้ให้เองหรอกค่ะผัวเป็นผู้เฮ็ด <laughs> แต่ว่าผลประโยชน์ขอเก็บเองค่ะบ่ให้ผู้ใดเก็บทั้งสิ้น นี่เป็ดก็เล่นน้ำแตกสดๆอยู่เป็นตะเย็นดีโคตรพ่อโคตรแม่มันให้เป็ดก็ได้เออตอนนี้อีฉันกำลังสิย่างไปคอกเป็ดนะคะเดี๋ยวสิให้เบิ่งกล้องหลังกันแล้วกันโอ๊ยบ่ได้เบิ่งกล้องหน้านี่ล่ะมันสิบ่เห็นหนังหน้าอีฉัน <laughs> ตั้งแต่มีฟาร์มเป็ดมาบ่ได้เศร้าบ่ได้หยังเด้อพี่น้องเด้อนี่ไอ้หลายอืมตื่นแต่สอกแต่เช้าตื่นแต่เช้าแต่เสี้ยวโคตรพ่อโคตรแม่มันอีหยังอยู่ซื่อๆบ่มักอยู่เนาะทุกมันอันนั้นเบิ่งไว้เด้อทุกเป็นหนี้หันเบิ่งไว้บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อจ้า ไปสิพาเข้าไปคอกเป็ดคอกหยังหัวอาหารผัวก็เป็นคนหายเรียบร้อยแล้ว เขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเขาแล้วตื่นแต่เช้าแต่เสี้ยวดวงอาทิตย์ก็จะเป็นขึ้นโคตรพ่อโคตรแม่มันไว้กูกำลังนอนแสบขึ้นมาอีหยังกระดอกกระเดียขึ้นมาแล้วก็ฮ้อนรถนอนดวงอาทิตย์ก็ได้ อุ้ยมื้อนี้สิไข่ไอ้หลายหรือไข่หน่อยแบบใดไปเบิ่งกัน ตื่นเต้นเชียวตั้งแต่เลี้ยงเป็ดมาตั้งอาทิตย์มาบ่ทันฮอดสามอาทิตย์เลยสองอาทิตย์ค่ะพี่น้องโอ้โหไข่นะคะ วันนี้ไข่อยู่ ไข่ทุกวันนะคะ มาสิพามาเบิ่งไข่เป็ดเลิศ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 มาไข่ใบดีแท้หลายหน่วยอยู่ได้มั้นี่ เออนั่นอยู่นั่นก็มี อยู่นั่นมีบอ บ่มีโอ้ยมีฮอดไข่แตก ไข่ไปแล้วๆก็ยังมาเหยียบของกูแตกอยู่เนาะซุ่มเป็ดซุ่มปอบซุ่มบลูติว่าหัวอาหารมันแพงนี่นี่นี่แตกหน่วยหนึ่งโอ้ยจะเป็นบ่มื่นหูมื่นตาบ่เคียมยิงเชี่ยว เป็ดหีแม่มันอย่างมาบ่เคียมแท้ <laughs> มันคือคนเลี้ยงแท้สวัสดีเด้อ เอฟ ซี เอฟ แต่ F หยังสิมาเก็บไข่เก็บหยังให้เบิ่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ได้อยู่ซื่อๆบ่ได้นั่งถ่าถ่ายคลิปปล่อยคนซื้อเด้อจ้าสิพาเบิ่งพาหยังเออเมียยางมาสำนีความดันแม่ก็ขึ้นแล้วสัว <laughs> กูเมียเออเก็บไข่ก่อนเริ่มมาจากข้างในก็แล้วกันนะคะ ข้างในนี่มีสามหน่วยหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วย โอ้ยไข่สวยมากเลย ไม่มีขี้ไก่ติดเลยอ๋อไม่มีขี้เป็ดติดเลยไข่เป็ดสิมีขี้ไก่ติดโคตรพอมันอย่างอีสัตว์ นี่ โอ้ไข่งามไข่สวยไข่ฉ่ำ one two three four five six หกหน่วยแล้วจ้า หกหน่วยแล้ว เลิศเลอ ดีให้เจ็ดหน่วยโอ้ยบางนี่บางเดียวสินาไผ่เบิ่งว่าบางเดียวมันมาขายจากโตสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ยมีเก้าหน่วยบางนี่เลขคือสวยแท้เลขคือเลิศแท้ เออเดี๋ยวจะค่อยนับกูมีไออีปอบ เมียให้เมียขาด เมียแบบโผดโพโลเล่ม เอออยู่ดีบ่มักดีอย่าเฮ็ดปอกเฮ็ดป้ามาตี <laughs> เออ นี่อยู่ตารางอีกขาหน่วยเปิดเราติสัวบ่มีอีกติมาใครหน่อยขดแม่มันแท้เออ อันนี้เป็นการทดลองเลี้ยงซื่อๆได้นี่ทั่วเลี้ยงอีหลีกูสิบ่ไตกูสิบ่เหย้าติ <laughs> อันนี้แค่ทดลองเลี้ยงเจ็ดสิบตัวหนึ่งเอาเดี๋ยวนับกันเด้อ one two three four five one two โอ้ยอีสัตว์นับแล้วในมือ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเอาแมนอยู่บอกหนึ่งสองสามบอกภาษาไทยดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบอีสัตว์ได้ยี่สิบซองยี่สิบฟองยี่สิบซองเปอร์เซ็นต์ยี่สิบฟองค่ะไก่ไก่เป็ดเจ็ดสิบตัวนะคะ เป็นการทดลองเลี้ยงเฉยๆวันนี้น่าจะครบสองอาทิตย์แล้วโอ้ยมีใหญ่สองห้าสองเฮยแต่ว่าถ้านับมารวมๆแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ขายหลายแล้วนะคะ ขายทุกวันนะคะเมื่อนี้ยี่สิบฟองนะพรุ่งนี้น่าจะได้เยอะกว่านี้โอ้ยเลิศเลอเปอร์เสือนะคะได้ใกล้จะได้ขายแล้วสำหรับใครจองไว้ ก็เตรียมเงินไว้เลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้นะคะ คนละแผงคนละแผง <laughs> เอาไว้ซ้ำนี่เก็บไข่เราไปก่อนอีสัตว์กูศูนย์